เวลาคนเห็นเราอยู่ข้างหน้าเนาะเห็นเฌอปรางอยู่ข้างหน้าก็จะรู้สึกว่าเออแน่นอนเราอาชีพเราก็คือการให้ความสุขให้ความสนุกกับคน entertainer เนาะแต่แน่นอนคนเราที่เราบอกว่าคนเรามันมี
ค่ะ Entertainer
good day กับมันมี bad day อะไรอย่างเงี้ยแล้ว bad day ของเรานี่คืออะไร
อือฮึ กินง่ายคือเหมือนแบตหมดค่ะ
เออครับ
<laughs> มัน drain มาก มันเหนื่อย มันไม่มีความเหมือนใช้ energy หมดแล้ว แล้วไม่มีความอยากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่มีความอยากทำ
ถ้าที่ผ่านมาปีที่แล้วหนูเคยมีภาวะที่จิตแพทย์ประเมิน diagnose ประเมินเชื่อว่า
อืม
เอ้ย เป็นอาการ burnout นะ
เหรออืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้พักหน่อย
ครับ
ให้คุยกับพี่เขาอาทิตย์ละครั้ง ขอติดตามอาการอาทิตย์ละครั้งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อาการแบบนี้มันมาจากอะไรแล้วอาการมันเป็นยังไงบ้าง
หนูก็ไม่รู้ว่ามาจากอะไรนะคะ แต่ว่า พอมันถึงจุดหนึ่งอะหนูก็คือไม่มีความสุขกับการทำงาน คือช่วงนั้นมันด้วยโควิดที่ทำให้แบบไม่ได้มี interact กับแฟนๆแบบต่อหน้าแบบนี้
อืม ครับ
เหมือนเมื่อก่อนที่จะมีโควิดอะไรเงี้ยช่วงนั้นจริงๆมันก็น่าจะเป็นมานานแล้วหนูอาจจะเป็นแต่หนูก็มีวิธีที่
อืม
บางทีก็ได้ไปเรียนคลาส acting บ้างอะไรเงี้ยได้สำรวจตัวเองในช่วงนั้นหรือเจองานจับมืออะไรเงี้ยซึ่ง
ครับ
ถ้าการจับมือคือการคุยกันแบบนี้ในระยะที่แบบได้คุยกันอะไรเงี้ย
อืม เออได้เจอคนอื่นด้วย
ได้เจอคนอื่นได้คุยของเขาได้คุยของหนูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มักจะร้องไห้เป็นประจำอยู่แล้ว <laughs> งานจับมือ
<chuckles>
บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อา
ก็เลยมันจะมีเรื่อง sensitive อยู่บ้างที่แบบได้ปล่อยอารมณ์อะไรเงี้ยมันก็คือถูก
อืม
balance กันมาโดยตลอดแต่พอโควิดเนี่ยกิจกรรมถูกชะงักไปเยอะจากที่ทำงานปกติหนูด้วยความเป็นคนบ้างานค่ะ
อืม อืม อื
<laughs> หนูก็จะแบบทำงานก่อน
มๆๆ
แล้วพอมันทำงานอ่ะมันจะลืมไม่ต้องคิดเรื่องอื่น
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะแบบน้อยลงแต่พอโควิดแล้วมันแบบ
อามันใช่ๆมันเหมือนกับพอช่วงโควิดเราก็ต้องอยู่กับตัวเองมากขึ้น
ฟุ้งซ่าน ใช่
อาไอ้ความไอ้ข้างในที่มันรู้สึกอะไรมันก็ออกมาบางที
ด้วยค่ะ มันก็เยอะมันก็เหมือนแต่อาจจะสะสมมาด้วยหรือมันเยอะเกินแล้วมันก็ฟูฟูฟูเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้ทำกิจกรรมอย่างที่ปกติเคยทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ในช่วงที่ยิ่งเราแบบไม่มี พลังงานเท่าไหร่อะค่ะ
อืม
มันจะยิ่งแบบ
ใช่
ไม่รู้ตัวแล้วอะคือก็พอจะรู้ตัวว่าเกิดภาวะอะไรเกิดขึ้นแต่มันคุมไม่ได้มันไม่ได้มีตัว
อืม
balance เหมือนเมื่อก่อนที่มี
อาๆๆ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ งานของวงมันค่อนข้าง ขึ้นขึ้นลงลงแบบเยอะอยู่แล้วอะไรของหนูนะคะ
ครับ ครับ
ก็เลยแบบเอ้ยมันก็ยังได้แบบเจอคนนู้นคนนี้หรือไปโฟกัสที่สิ่งอื่น
อืมอืม
ไม่ได้โฟกัสที่ตัวเองขนาดนั้น
อืม
พอมันมีเวลา shift focus กลับมาเนี่ยหรืออยู่กับโซเชียลอยู่กับแค่หน้าจออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลย แย่ลงไป
<chuckles> อาๆ แสดงว่าจริงๆบางทีเราอยู่ในภาวะบางอย่างเราอยู่ในโลก social บางทีมันก็ดูเดี๋ยวนี้เราจะใช้คำว่าบางทีเขาจะเรียกว่าเป็นบางทีมันก็ toxic ไปใช่ไหมบางทีมันก็วนกลับมาหาเรา
มันวนละกันค่ะ
ใช่ไหมอืมอืม
ก็เลยก็พักไปบ้างนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็เลยก็เปลี่ยนว่าอ่ะปิดมือถือไปเล่นเกมไปอะไรที่มันไม่ใช่ เห็นเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยหรือว่าหนังสือหนูอ่านหนังสือจบไปประมาณ2เล่ม3เล่มมั้งคะในช่วงนั้นอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อา เออๆ จริงๆถ้าคนกำลังฟังอยู่แล้วมีภาวะเหมือนคล้ายๆเชอเชื่อว่ามีจำนวนไม่น้อยนะ เชอแนะนำยังไง
จริงๆการได้คุยก็ช่วยนะคะ
ใช่ๆเราก็คิดว่าการไปหานักจิตวิทยานี้ก็เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งนะในการที่ถ้าสมมุติว่าเราจัดการเราไม่ได้
แล้วเหมือนกับเราสบายใจที่จะคุยกับเขาเนื่องจากว่ามันเป็นอาชีพเขาที่เขาจะมี
ใช่
แบบ มี จรรยาบรรณล่ะในบางอย่างของเขาอยู่
มี ใช่มีอะไรที่เขาจะต้องช่วยเราได้อะเนาะเออมันก็เป็นทางออกอย่างหนึ่งในการที่มากกว่าจะเก็บไว้กับตัวเราเองเนาะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ย หนูก็แบบตอนที่จะร้องไห้ก็อ่ะปล่อยตัวเองร้องไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อย่างน้อยก็ให้รู้ทันความคิดของตัวเองให้ได้เนาะ
กับ
อย่างเฌอปรางนี่ดีตรงที่ว่าเราอาจจะเราอ่อนแอสุดๆเราก็ยังปล่อยมันออกไปได้แล้วเราก็ยังรู้ทันว่าเราต้องไปหยุดนะ
หนูรู้ภาวะที่ว่าอ่ะตอนนี้ไม่ปกติ
ครับ
<laughs> โทรหาแม่บ้างโทรหา
อืม
จิตแพทย์บ้างหนูไม่ปกติค่ะหนูทำไงดีคะ
ครับ เออๆๆๆๆ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือต้องรับรู้ให้ได้ว่าตอนไหนที่เราจะแบบเอ้ยถึงเวลาที่จะยื่นมือออกไปนะคะ
ครับ